จากการพบการระบาดของเชื้อแบคทีเรีย E.coli ในประเทศแถบทวีปยุโรป จนมีผู้เสียชีวิต 18 คน ป่วยเพิ่มกว่า 200 คนในเพียงแค่ 2 วัน ประเทศเยอรมนีจึงได้มีการเรียกประชุมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ และหารือเครียดเพื่อค้นหาและตัดตอนการแพร่ระบาดนี้ รวมทั้งหาวิธีการที่จะรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อ E.coli นี้ ซึ่งเข้าใจว่าเป็นพันธุ์หายากที่ได้ระบาดออกไป ล่าสุดศูนย์ควบคุมโรคที่เยอรมนีได้พบผู้ป่วยรายใหม่ ทำให้ผู้ป่วยจากเชื้อแบคทีเรีย E.coli ชนิดรุนแรงเพิ่มเป็น 1,733 คน ในอย่างน้อย 10 ประเทศของยุโรป ในจำนวนนี้ 500 คนมีอาการแบบเต็มขั้นก็คือเม็ดเลือดแดงแตกและนำไปสู่อาการไตวายได้ ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้มี 18 คน และมีรายงานว่ามีผู้ป่วยต้องสงสัยอีกหลายรายในทวีปอื่นๆ เช่นในประเทศแถบทวีปอเมริกา ทางด้านองค์การอนามัยโลกก็ได้ออกมาบอกว่าเชื้อ E.coli ตัวนี้ได้เคยอุบัติมาแล้ว แต่ว่าพบยากไม่เคยแพร่ระบาดหนักขนาดนี้มาก่อน การแพร่ระบาดครั้งนี้เป็นการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ที่สุดเป็นครั้งที่ 3 ของโลก แต่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด โดยเมื่อปี 1996 พบการระบาดที่ประเทศญี่ปุ่น มีผู้เสียชีวิต 12 คน ล้มป่วยกว่า 9,000 คน และอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี 2000 ที่ประเทศแคนาดามีผู้เสียชีวิต 7 คน เรื่องราวต่างๆบนโลกนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโรคร้ายแรงต่างๆ ประชาชนชาวโลกสามารถรับรู้ถึงข่าวคราวได้ทันทีแบบไร้พรมแดน ปัจจุบันนี้ชาวโลกได้รับรู้เรื่องเชื้อโรค E.coli ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ได้ระบาดแถบประเทศยุโรป ฆ่าชีวิตประชาชนไปแล้วหลายศพที่ประเทศเยอรมนี และล้มป่วยด้วยการติดเชื้อดังกล่าวเป็นจำนวนมาก เชื้อแบคทีเรียอีโคไลเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มีหลายร้อยสายพันธุ์ ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ก่อให้เกิดโรคร้ายแรงเท่าใดนัก และเป็นจุลชีพท้องถิ่นอาศัยอยู่ในทางเดินอาหารส่วนลำไส้ โดยไม่ทำให้เกิดโรคแต่อย่างใด ส่วนเชื้ออีโคไลบางชนิดมีความสามารถในการสร้างโปรตีนที่เป็นพิษ ทำให้เกิดโรคที่รุนแรงและเป็นอันตรายถึงกับชีวิตได้ การระบาดของเชื้ออีโคไลเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1982 หลังจากนั้นพบการระบาดใหญ่อีกหลายครั้ง ในการศึกษาการระบาดของโรคนี้จำเป็นต้องระบุสายพันธุ์ให้ชัดเจน เนื่องจากเชื้ออีโคไลชนิดอื่นๆอาจไม่ก่อให้เกิดโรครุนแรง การระบาดของเชื้อโรคอีโคไลทำให้ทั่วโลกต่างตื่นตัว เฝ้าระวังพืชผลทางการเกษตรต่างๆ ที่มาจากประเทศแถบยุโรป แม้ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังไม่สามารถชัดเจนได้ว่าเชื้อแบคทีเรียอีโคไลแพร่ระบาดได้อย่างไร เพราะพบการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียอีโคไลจากแตงกวา ถั่วงอก กะหล่ำปลี และผักผลไม้ชนิดต่างๆหลากหลายพันธุ์ อีโคไลหรือเอสเชอริเชียโคไลคือแบคทีเรียชนิดหนึ่งพบได้ในลำไส้ของมนุษย์และสัตว์ มีอยู่หลายร้อยชนิดด้วยกัน ส่วนใหญ่นั้นจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายมากนัก แต่เชื้อที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นั้น คือเชื้ออีโคไลชนิด O104 ซึ่งเป็นเชื้อชนิดที่รุนแรงมาก และอาจทำให้เกิดอันตรายถึงกับชีวิตได้เลยเราอาจจะมีโอกาสได้รับเชื้อนี้จากการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้ปนเปื้อนอยู่ และอาการจะปรากฏภายใน 3-4 วัน อาจจะเริ่มจากการปวดท้องเล็กน้อย ลำไส้อักเสบ ปวดท้องอย่างรุนแรง ถ่ายเป็นมูกเลือด หากปล่อยเอาไว้อาจถึงขั้นเม็ดเลือดแดงแตกและไตวายจนเสียชีวิตได้ เชื้อแบคทีเรียอีโคไลสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่ระบาดอยู่กว่า 10 ประเทศทั่วยุโรปในขณะนี้ นับว่าเป็นการระบาดครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของโลก จริงๆ แล้วเชื้อแบคทีเรียอีโคไลสามารถพบได้ทั่วไปตามลำไส้ของสัตว์เลือดอุ่นทุกชนิด ซึ่งมันแบ่งตัวได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้อุณหภูมิและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และสามารถกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลา แบคทีเรียหรืออีโคไลก็มีเชื้อโรคในกลุ่มที่เป็นโรคก็คือกลุ่มพวกไวรัส ไวรัสอาจจะไป infect ตัวหนึ่ง ไปติดเชื้อและไปทำลายอีกตัวหนึ่ง หรือเอายีนอีกตัวหนึ่งส่งไปยังอีกตัวหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็น transduction ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้E.coliมีการกลายพันธุ์ออกไป ซึ่งจริงๆแล้วแบคทีเรียตัวนี้มีการเจริญเติบโตเร็วมาก ที่อุณหภูมิร่างกาย 37 องศาเซลเซียส แบคทีเรียE.coliน่าจะใช้เวลาประมาณ 18-20 นาที ในการแบ่งตัวหนึ่งครั้ง ปกติแล้วแบคทีเรียE.coliจะทำให้เกิดอาการท้องร่วงในเด็กและผู้สูงอายุ เพราะว่ามีภูมิคุ้มกันที่ต่ำ แต่การระบาดในครั้งนี้กลับพบมากในผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้หญิงที่รับประทานผักสลัดมากกว่า ทำให้คาดว่าน่าจะมาจากการปฏิบัติที่ไม่ตรงตามมาตรฐานของฟาร์ม ซึ่งสามารถเกิดได้กับทุกฟาร์มที่มีการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง คือละเว้นในบางส่วน เช่น การนำปุ๋ยหมักมูลสัตว์มาทำปุ๋ย และมีขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวที่ไม่มีคุณภาพเท่าที่ควร เกิดการปนเปื้อน หรือการเก็บเชื้อขึ้นมาจากการวางผลผลิตไม่เป็นที่ รวมถึงการขนส่งที่ไม่ถูกสุขลักษณะก็เป็นได้ เชื้อแบคทีเรียชนิดนี้จะไม่มีการแพร่จากคนสู่คน เหมือนเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันได้ทางลมหายใจอย่างแน่นอน เพราะว่าเชื้อแบคทีเรียต้องมีพาหะนำโรค ในกรณีนี้ก็คืออาหารนั่นเอง ถึงจะมีรายงานว่ามีการติดเชื้อจากคนสู่คน แต่คงจะหมายถึงว่าจากคนที่เป็นโรคและเกิดการปนเปื้อนไปสู่อาหาร ไปสู่ภาชนะที่สัมผัสอาหารเข้าสู่ร่างกายอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการติดต่อจากคนสู่คนโดยการไอจามจึงไม่น่าจะเกิดขึ้น และเดี๋ยวนี้มีการติดต่อสื่อสารกันอย่างกว้างขวาง คนยุโรปมาเมืองไทยมากมาย รวมถึงคนไทยไปยุโรปและกลับมาอีกมากมาย จะเห็นได้ว่าตอนที่มีการระบาด ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนกหรือโรคอื่นๆ จะมีการควบคุม ถ้าพูดถึงโอกาสที่จะมาเมืองไทย จะว่าไปก็มีโอกาส แต่ทางด้านอาหารและด้านอย.ของไทย ก็ได้มีการดูแลและควบคุมเป็นอย่างดี ส่วนประเด็นที่มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่า ทำไมเชื้อแบคทีเรียE.coliมีการระบาดในประเทศที่พัฒนาแล้วเท่านั้น เรื่องนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกัน เพราะประเทศที่พัฒนาแล้วมีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคที่ต่ำกว่า แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนเองด้วย การติดเชื้อแบคทีเรียอาจได้รับทางการกินหรือการหายใจก็ได้ เชื้อที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหาร เช่น อยู่ในเนื้อสัตว์ ตามผักผลไม้ สามารถก่อให้เกิดโรคท้องร่วงได้ ถ้าเราได้รับในปริมาณมาก เช่น ถ้าได้รับแบคทีเรียE.coliในปริมาณมาก จะทำให้เกิดอาการท้องร่วง แต่ว่าอาการอาจจะมีความหลากหลาย ตั้งแต่ท้องร่วงเป็นน้ำ อาการไม่รุนแรง หายได้เอง บางรายอาจมีอาการท้องร่วงที่รุนแรง เกิดแผลในกระเพาะอาหาร ทำให้ผู้ป่วยเกิดการถ่ายอุจจาระเป็นมูกปนเลือด อย่างเชื้อE.coliที่มีการระบาดในทวีปยุโรปขนาดนี้ เป็นสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดโรคที่รุนแรงที่สุด สามารถสร้างสารพิษ และสารพิษนี้สามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการไตวายอย่างเฉียบพลัน และเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นวิธีการที่จะรักษาตัวเองให้ดีที่สุด ก็คือการดูแลสุขอนามัยของอาหาร อาหารที่สามารถปรุงสุกได้ ควรที่จะนำไปผ่านความร้อนอย่างน้อย 70 องศาเซลเซียส เชื้อโรคก็จะตายได้ ส่วนอาหารที่ผ่านความร้อนไม่ได้ เช่น ผักผลไม้ ก็ควรจะล้างให้สะอาด เพื่อลดอัตราเสี่ยงในการติดเชื้อ จะเห็นว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน ในกรณีที่มีอาการผิดปกติ เช่น อาการท้องร่วง ถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรที่จะรีบปรึกษาแพทย์ แพทย์สามารถเก็บอุจจาระของผู้ป่วยไปตรวจทำการเพาะแยกเชื้อที่เป็นสาเหตุก่อโรคได้ ว่าเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดใด ซึ่งจะได้สามารถวางแผนการรักษาได้อย่างเหมาะสม สำหรับผู้ที่มีอาชีพปรุงอาหารก็ควรจะล้างมืออย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่เชื้อต่อไปได้ ที่สำคัญก็คือควรดูแลตัวเองด้วยวิธีการกินร้อนช้อนกลางและล้างมือให้สะอาด